ครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการ แต่งหน้าปกคลิปวิดีโอลง YouTube นะครับ ซึ่งผมได้ทำมาก็ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ผมทำแล้วผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ทำได้แต่งปกดูนะครับ บางท่านอาจจะ ลง YouTube แล้วไม่ได้แต่งปกนะครับ แต่วันนี้ผมจะแชร์ง่าย ๆนะครับ มีขั้นตอนง่ายๆของ แอป Pixel Lab นะครับ Pixel Lab นะครับ ก่อนที่เราจะ ทำเราก็ต้องกดเข้าไปที่ Google นะครับ Google กดเข้ามานะกดไปที่ Google กดไปที่ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ก็กด ที่ Google Play นะครับสำหรับผมติดตั้งแล้วนะผมก็กดเลยนะครับ Pixel Lab นะครับ Pixel Lab เสร็จแล้วมันก็จะมี Pixel Lab เป็นรูป P นะครับ เป็นรูป P ตัวนี้ Pixel Lab แล้วเราก็กดเปิดเลยนะครับ เปิด แล้วมันก็จะโชว์หน้าที่เราจะแต่งปกขึ้นมานะครับ นี่ก็คือหน้าที่เราก็จะทำเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะตั้งหน้ากระดาษก่อนนะครับ กดไปที่3จุดเล็กๆ มุมขวาบนนี้นะครับ มุมขวาบนนี้กดเลยปื๊ด แล้วมันจะโชว์มาตรงนี้ เราก็กดไปที่ image size นะครับ image size กดปื๊ดเสร็จแล้วก็ เลือกกด ไซส์หน้ากระดาษกดไปที่ custom กดแล้ว กดมาแล้วเสร็จแล้วเราก็จะกดไปที่ YouTube Thumbnail นะครับ YouTube Thumbnail อันนี้คือสัดส่วนที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ 16:9 นะครับ กดที่ตกลงนะครับ ตกลง เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เลือกรูปใส่นะครับ เลือกรูป การเลือกรูปเราก็กดไปที่มุมด้านซ้ายเลขบวกตรงนี้นะครับ เลขบวกตรงนี้กดปื๊ด กดมามันก็จะมีช้อยให้เรียกนะครับ มี current sticker save from gallery และก็ draw นะครับ เราจะเรียก from gallery ครับรูปภาพของตัวเอง เราก็เลื่อนเลยนะเลื่อนดูรูปภาพในโทรศัพท์ของเรา อันนี้เป็นการทำ ด้วยมือถือล้วนๆนะครับ กดไปที่ รูปแมวนะครับ วันนี้ผมจะเอารูปแมวกันแล้วกันนะครับ แล้วก็กดไปที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ กดเลยปื๊ด เสร็จแล้วเราก็มาแต่งนะครับ มาแต่ง แต่งเอาเล็กลงนิดนึงดึงมาตรงนี้นะครับ เอาตรงสีลงมาตรงนี้กันนะฮะ พอได้แล้วนะครับ เราก็กด ล็อกนะครับ ล็อกเราก็จะกดตรงนี้นะครับ กดตรง กระดาษที่เขาทำรูปกระดาษซ้อนตรงนี้นะครับ กด ล็อก กดปื๊ด นะ เสร็จแล้วเราไปกดที่กุญแจตรงนี้นะครับ ลูกแม่กุญแจตรงนี้ กดเลยกดปื๊ด เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงที่ เป็นจุดคู่เรียงกันตรงนี้นะครับ กดแล้วก็ลากลงนะครับ กดแล้วก็ลากลง กด ลากลงปั๊บตัวหนังสือมันก็จะขึ้นไปเองนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ กด ล็อกซ้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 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 กดล็อกซ้ำตรงนี้นะ กดเลยปื๊ด แล้วเราก็จะได้ภาพที่อยู่ตรงกลางนะครับ ไม่สามารถขยับเลื่อนได้แล้วตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เขียนตัวหนังสือนะครับ เราก็กดไปตรงนี้เลย New Text ตรงนี้เลย กด2ครั้งนะครับ New Text โชว์มาแล้ว แล้วเราก็ลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ลบ New Text นี้ออกก่อน แล้วเราก็พิมพ์ชื่อของเรานะครับ ชื่อ วิดีโอของเรานะเดี๋ยวนี้ผมจะพิมพ์แมว แล้วก็กดที่ตกลง ปื๊ด เราก็จะได้แมวมาแล้วนะครับ แมวตรงนี้ แล้วเราก็ลากขึ้นมาไว้ตรงไหนก็ได้ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้แมว เสร็จแล้ว การแต่งตัวหนังสือที่มันมีสีขาวอย่างนี้เราไม่เอา เราก็จะแต่งใหม่นะครับ เราก็กดไปที่ A ตรงนี้นะครับ A อยู่ข้างล่างตรงนี้ A ตรงนี้นะ กดลงไป กดลงไปปี๊ด เสร็จแล้วเราก็เลื่อนดูนะครับเลื่อนตัวนี้ เลื่อนดู สี color อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ครับ color ตัวนี้ กดเลยปี๊ด ก็ขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็กดไปที่สีอะไรกันที่เราต้องการเอาสีดำกันแล้วกัน ไม่พอใจเอาสีแดงก็เปลี่ยนเป็นสีแดง สีขาวเป็นมีลูกเล่นมากมายเอาสีดำมาแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ใส่สติกเกอร์ใส่ข้อความอะไรลูกเล่นตรงนี้นะครับลูกเล่นตรงนี้มันมีหมดนะ ใส่ข้อความ เราจะใส่ข้อความอีกก็ได้นะ แต่ เดี๋ยวเราจะใส่สติกเกอร์นะครับใส่สติกเกอร์ แล้วก็กดไปที่เลขบวกตรงนี้ มีให้เรียกตรงนี้สติกเกอร์ลงมาแล้วเสร็จแล้วเราก็เลือกสติกเกอร์ตรงนี้เรียก เอา แสงตรงนี้ลงมา เอาอีกสติกเกอร์ กดปื๊ดมันก็จะมาเราเอาลูกบาส เสร็จแล้วเอาลูกบาสกลับมา แต่งให้ดูสวยๆเมื่อพอใจแล้วนะครับเมื่อพอใจแล้ว สุดท้าย แล้วนะครับสุดท้ายเราก็กดล็อกเลยนะฮะกดเซฟ กดไปที่มุมบนสามเหลี่ยมตรงนี้ มุมบน3จุดตรงนี้นะครับ3จุดเล็กๆตรงนี้ กดเลยปื๊ด แล้วมันจะโชว์มาตัวหนังสือตรงนี้เราก็กดไปที่ Export Image ตรงนี้นะครับ Export Image กดลงมาแล้วมันก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมาเพื่อให้เรา ได้เซฟก็ไปที่ Save to Gallery ตรงนี้นะครับกดเลยปื๊ด เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ การทำหน้าปกอย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยวให้มันโฆษณาเสร็จก่อนแล้วเราจะออกนะครับ กดออกเลย เรียบร้อย แล้วเราก็กดออก จากระบบนะครับ ตกลง กดออกเลยออกหมดเลยนะครับเพื่อไปดูภาพที่เรา ทำเอาไว้ สำหรับผมก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ แกลเลอรี่กดลงไปปึ๊ด มาแล้วนะครับตรงนี้ นี่ไง นะแมว อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย สำหรับ การทำปก วิดีโอ ด้วยมือถือนะครับก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่ สามารถที่จะแต่งปก เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ลง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่าน โชคดีครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ